We got a pit. We got a pit. Stand by. Three fe- three female.
วัยรุ่นรัฐอาร์คันซอถูกตั้งข้อหาฐานขับรถหลบหนีตำรวจขณะที่เธอรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลเพื่อรับเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ ระหว่างการไล่ล่าตามทางหลวงหมายเลข หกสามศูนย์ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ของทหารของรัฐใช้ Resistance Immobilization Technique หรือการควบคุมแบบ พี ไอ ที ซึ่งตำรวจจงใจชนไปที่ท้ายรถของเธอ ทาฮิราฮาร์ดบอกกับ เค เอ ที วี ว่าก่อนเกิดเหตุ เธอได้รับการผ่าตัดและรู้สึกเจ็บหน้าอกผิดปกติหลังจากออกจากโรงพยาบาลไปหลายชั่วโมง ฮาร์ดบอกกับลูกสาวฝาแฝดวัย สิบแปด ปีของเธอ เคโนเชียและเคโนเชียมอสว่าเธอคิดว่าตัวเองกำลังมีอาการหัวใจจะวาย มันเริ่มรู้สึกเหมือนมันแน่นขึ้น ฉันเลยบอกกับลูกๆว่าไปเถอะไปเถอะ พาฉันกลับไปที่ห้องฉุกเฉิน เธอกล่าวขณะที่เคโนเคียรีบพาครอบครัวไปที่โรงพยาบาลแบปติสต์ในลิตเทิลร็อก ฮาร์ดบอกว่าอาการของเธอเริ่มแย่ลง ขณะที่เรากำลังเดินทางแขนซ้ายของฉันชา เธอกล่าว ฉันรู้สึกปวดและมือซ้ายของฉันชา ฉันจึงบอกกับเคโนเคียลูกคนเล็กของฉันให้รีบพาไปที่นั่น ในขั้นต้นตำรวจลิตเทิลร็อกเริ่มไล่ล่าตามครอบครัวของเธอ ตามรายงานของตำรวจรัฐอาร์คันซอ มอสนั้นขับรถเร็วและเร่งความเร็วขึ้นเมื่อตำรวจลิตเทิลร็อกเปิดไฟฉุกเฉินสีน้ำเงินให้เธอเห็น ทำให้เธอนั้นใช้ความเร็วไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ตำรวจรายงานว่ามอสขับรถผ่านโรงพยาบาลอีกสองแห่งระหว่างการติดตาม ฮาร์ดกล่าวว่าเธอได้รับคำสั่งให้กลับไปที่โรงพยาบาลแบปติสต์ ซึ่งเธอจะได้รับการผ่าตัดหากเกิดภาวะแทรกซ้อน ห้าไมล์ในการไล่ล่าตำรวจรัฐอาร์คันซอ มอนเตเฮอร์นันเดส เข้าแทรกแซงมาด้วยการควบคุมแบบ พี ไอ ที และยานพาหนะก็ชนกัน ลูกสาวของฮาร์ดเล่าว่ารู้สึกตัวสั่นและหวาดกลัวหลังจากการชนกัน ฉันคิดว่าฉันชนกับใครสักคนแล้วรถก็หมุนไป ฉันเพิ่งเห็นปืนและไฟฉายหลายกระบอกจ่อมาที่ฉัน เคโนเคียบอกกับ เค เอ ที วี เรากรีดร้องออกมาจากรถ ฉันตัวสั่น ฉันรู้สึกเหมือนจะเดินไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉันกลัวมาก วิดีโอจากกล้องหน้าแดชบอร์ดแสดงให้เห็นครอบครัวที่ออกจากรถและชูมือขึ้น คุณต้องช่วยฉันด้วยได้โปรดแม่ของฉัน เคโนเคียตะโกนหลายครั้ง ช่วยแม่ของฉันด้วย เธอเพิ่งออกจากโรงพยาบาล เธอได้รับการผ่าตัด หลังจากนั้นไม่นานเคโนเคียก็ถูกใส่กุญแจมือ แต่ในที่สุดเฮอร์นันเดสก็ยอมให้เธอพาแม่ไปที่ห้องฉุกเฉิน เขาเขียนใบสั่งให้เธอฐานหลบหนี อันเป็นความผิดลหุโทษ และต่อมาศาลแขวงนอร์ทลิตเทิลร็อกได้ตัดสินหลังจากเธอให้การรับสารภาพว่าไม่มีความผิด การพิจารณาคดีของเธอถูกกำหนดไว้ในวันที่ หก กันยายน ฉันแค่ขอโทษ ฉันกลัว ฉันอายุ สิบแปด ฉันไม่รู้จะทำยังไง ไม่เคยอยู่ในสถานะนี้ ไม่เคยคิดว่าจะโดนทหารของรัฐไล่จับ เคโนเคียกล่าว ฉันคิดว่าพวกเขากำลังจะช่วยเรา แต่เขาไม่ช่วยเลย มันน่าเศร้า เค เอ ที วี ยืนยันกับตำรวจของรัฐว่าการใช้กำลังของทหารได้รับการตรวจสอบอย่างภายใน เรายืนเคียงข้างทหารของเรา และเรายืนหยัดในการตัดสินใจของเขาโดยพิจารณาจากสถานการณ์ทั้งหมด ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตำรวจรัฐอาร์คันซอตกลงที่จะจำกัดการใช้ พี ไอ ที Maneuver หรือว่าการควบคุมแบบ พี ไอ ที ภายใต้การตกลงทางกฎหมายโดยทนายความสำหรับผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อทหารทำให้รถของเธอพลิกคว่ำ บิล แซดเลอร์ โฆษกตำรวจรัฐอาร์คันซอกล่าวว่า เนื่องจากการยุติข้อตกลงตำรวจรัฐได้ชี้แจงนโยบายการใช้กำลังโดยสั่งให้ทหารตัดสินว่าการใช้เทคนิค พี ไอ ที นี้สมเหตุสมผลหรือไม่ ซินดี้ เมอร์ฟี่ โฆษกหญิงของตำรวจอาร์คันซอกล่าวกับ เค เอ ที วี ว่า เหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ใดๆที่มีการรับประกันว่าจะต้องใช้ความเร็วสูงจำเป็นต้องเรียกรถพยาบาลหรือโทร nine one one ในกรณีนี้ผู้ขับขี่รถยนต์ควรส่งตัวไปหาเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายผู้ซึ่งได้รับการฝึกอบรมด้านการแพทย์ฉุกเฉินและผู้ที่สามารถช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายไปอย่างปลอดภัยไปยังสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดการขับรถไปที่ห้องฉุกเฉินด้วยตัวเองด้วยความเร็วนั้นไม่มีใครได้รับอนุญาตมันเป็นการละเมิดกฎหมายและก็เป็นอันตรายต่อสาธารณะอีกด้วย